สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel บ้านพักตากอากาศเขาใหญ่อาริยานะคะ วันนี้นุ่นก็มาอัปเดตสระว่ายน้ำหน้าบ้านของเรานั่นเอง ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยแบบสระว่ายน้ำนี้ที่นุ่นมาตอนแรกๆนะคะ เขายังไม่ได้ทำความสะอาดเนาะแต่ว่าสองวันที่ผ่านมานะคะ เขาก็ได้ทำความสะอาดแล้วก็เติมน้ำใหม่เข้าไปในสระว่ายน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนมันจะแบบเขียวๆหน่อยนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือสะอาดมากๆสำหรับใครนะคะที่มาเช่าบ้านพักแล้วก็มีเด็กๆอยากมาว่ายน้ำนะคะ ก็สามารถให้มาว่ายน้ำได้ตรงนี้นะคะ จะคิดค่าบริการต้องไปจ่ายกับส่วนกลางนะคะ ก็เป็นท่านละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น ส่วนใครที่ไม่อยากหนาวๆแล้วก็มาว่ายน้ำนะคะ ก็ไม่ต้องเสียค่าบริการตรงนี้เลยสระว่ายน้ำนะคะ จะอยู่ติดกับบ้านเลย คือคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็สามารถดูลูกว่ายน้ำได้นะคะ จากบ้านพักตากอากาศเขาใหญ่ตรงนี้เลย ก็คือบ้านพักของเรานั่นเอง แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นสระว่ายน้ำหน้าบ้านพักเลย อัปเดตความสะอาดของสระว่ายน้ำนี่นะคะ ก็สระว่ายน้ำก็สวยมากๆเลยนะคะ ใหญ่มีสระเด็กแล้วก็ สระ ลึกด้วย อันนี้เขาขัดกันแบบ สองสามวันเลยนะคะ แล้วก็เติมน้ำเข้าไปใหม่ด้วย หรือว่าพ่อแม่ท่านไหนนะคะ อยากจะมาตากลม ตากแดด อาบแดดกันนะคะ ก็สามารถมาเฝ้าลูกๆได้ตรงนี้เช่นกันนะคะ เลย พร้อมกับชมวิวเขาใหญ่ไปด้วยเลย สวยมากๆ ประมาณนี้เลยนะคะ นอกจากสระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เดินมาอีกนิดนึงเนี่ยก็จะมีบริการร้านอาหารครัวผู้ใหญ่ลีนะคะ ซึ่งมี breakfast ยามเช้าด้วย ในช่วง high season เนี่ยก็จะมีทุกวันเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นช่วง low season ก็จะมีแบบวันพุธถึงวันอาทิตย์ประมาณนี้นะคะ ครัวผู้ใหญ่ลีตรงนี้มี breakfast ยามเช้า แล้วก็ถ้าใครที่เป็นลูกค้าของบ้านพักของเราเนี่ยก็ได้ลดราคาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะสำหรับอาหาร breakfast เนาะ ถ้าลูกค้าคนไหนไม่ได้สนใจ breakfast ที่นี่นะคะ ก็สามารถไปรับประทานที่อื่น ก็ไม่ต้องเสียค่าบริการตรงนี้เลยเช่นกันนะคะ แต่ถ้าใครที่อยากมากินก็มีค่าอาหารเพิ่มนะคะ ประมาณ สองร้อย กว่าบาทถูกมากๆนะคะ แล้วก็ใกล้กับบ้านพักตากอากาศของเรามากๆเช่นกัน อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ นี่ ตรงนี้นะคะ ตรงข้ามกับครัวผู้ใหญ่ลีเลย แล้วก็ชมวิวเขาใหญ่ไปด้วยแบบนี้เลยนะคะ อันนี้บ้านพักของเรานะคะ ถ้ามองจาก เอ่อแถวแถวโรงแรมภัทราวานาเนี่ย อยู่ตรงนี้เลย ชัดเจนมากๆนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจบ้านพักตากอากาศเขาใหญ่อาริญ่านะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามราคาหรือว่ารายละเอียดต่างๆ ได้ตาม ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรตามนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นุ่นก็ขอฝากบรรยากาศเขาใหญ่ไว้เพียงเท่านี้ตอน อันนี้คือตอนเที่ยงๆนะคะ ก็อากาศยังดีอยู่ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ ใครที่มาพักที่บ้านพักตากอากาศเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ Facility ของโรงแรม Pattravana ได้นะคะ มาเดินเล่นรอบๆบ้านได้นะคะ นี่เขาก็มีทำแบบเป็นเหมือน เออที่อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นแบบ ซุ้มต้นไม้อะไรแบบนี้นะคะ ก็มาเดินเล่นออกกำลังกายยามเช้า หรือว่าเดินเล่นในหมู่บ้านได้เลยนะคะ ใครที่ไม่อยากพลาดคลิปดีๆนะคะ เกี่ยวกับที่กินที่เที่ยวเขาใหญ่เด็ดๆ อร่อยๆจริงๆนะคะ ก็สามารถกดติดตามช่องบ้านพักตากอากาศเขาใหญ่อาริญ่าไว้ได้นะคะสำหรับใครนะคะที่มีที่กินที่เที่ยวอร่อยๆที่เขาใหญ่นะคะ หรือว่าที่เที่ยวอะไรสนุกๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ เดี๋ยวนุ่นจะได้แบบไปตามมาฝากเพื่อนๆทั้งบ้านนะคะ ที่แบบเออสนใจแบบมาเขาใหญ่แต่ไม่รู้จะไปเที่ยวไหนดีนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายสนใจบ้านพักก็ติดต่อมาได้ตามช่องทางนี้เลยนะคะ